สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง khunfreshy นะครับ ผมไม่ได้เล่น GTA roleplay มาประมาณ หนึ่ง ปีได้นะฮะนับตั้งแต่คลิป roleplay ที่ผมลงไปเมื่อครั้งล่าสุดในช่องนะครับผมก็กินเวลามาประมาณ หนึ่ง ปีได้ที่ไม่ได้เข้ามาแตะ GTA roleplay เลย แล้ววันนี้นะครับผมก็ได้กลับมาเล่น GTA roleplay อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม ซึ่ง roleplay ที่ผมเล่นเป็นในครั้งนี้นะครับ เป็นตัวละครที่มีชื่อว่าลุงแดงตะแคงเย เดี๋ยวผมไป ไปดูนี่ก่อน ไปดูงานรอบเมืองก่อนว่ามีอะไรบ้าง ผมว่าผมจะเล่นโลเนี้ยเป็นไอ้นั่นแล้วคนดูเป็นหน่วยงานราชการแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมขอฟาร์มตังซื้อรถอะไรก่อน ฟาร์มตังซื้อรถซื้อโทรศัพท์อะไรก่อน อาจารย์แดงมีสองงานดับเบิลงาน เออ ใช่ ใช่แล้ว ใช่แล้ว สวัสดีครับ
ว่าไง ว่าไงครับลุง
เอ้ยเสียงเสียงมึงคุ้นๆมากเลย อันนี้ อันนี้หน่วยงานหมอหรือเปล่า
มีอะไรอ่ะ
จะมา
ลุงมีอะไร
จะมาถามว่า เออ
ลุงมาตรวจโควิดเหรอ
<laughs> แป๊บนึงมึงอย่าเพิ่ง มึงอย่าเพิ่งกวนตีนกูดิไอ้หนุ่ม
อะ
อย่าเพิ่งกวนตีนกูดิ
ลุงมาตรวจโควิดเหรอ
มึงอย่าเพิ่งกวนตีนกูดิไอ้หนุ่ม กูว่าถามดีๆเนี่ย
เฮ้ย
เออ ปากกวนตีนจริงๆเลย
เอาลุงมีเรื่องอะไรอ่ะลุง
จะถามว่ามึงฟังกูพวกมึงพวกมึงต้องฟังกูก่อนนะ ใจเย็นๆ ฟังกูก่อน โอเคไหม
อะไรก็เร็วๆก็พูดเราฟังอยู่เนี่ย
มึงใจเย็นดิกูแก่แล้ว ให้กูพูดช้าๆชัดๆ กูจะถามว่า เนี่ย ถ้าลุงจะมาสมัครหมอเนี่ย ผู้จะรับไหม
อยากเป็นหมอ
เอออยากอยาก
โอ้โหแก่เหลือเกินไม่อยากจะรับเลย
อะไรนะ
ที่นี่เขารับหมอหนุ่มๆเลยหมอแก่ไม่เขาอยากจะรับเลย
อ้าว แล้วทำไม หมอแกทำงานไม่ได้เหรอทำ
นี่หมอยาปะเนี่ย หมอยาท่าฉลงปะเนี่ย
หมอแกทำงานไม่ได้แล้วไอ้หนุ่ม
ฮะ
มึงอย่าเพิ่งกวนตีนกูต่อยแม่งเอ้ยหยอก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 ลุงพูดเล่นลุงพูดเล่นเมื่อกี้ลุงพูดเล่น
เอ้า ลุงจะสมัครตำแหน่งอะไรอ่ะ
อ้าวอะไรวะนี่
เออ ตำแหน่งเริ่มต้นเขาหมอเขาทำงานอะไรอ่ะ
นี่นี่ขึ้นขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน
เอาแล้วรถลุงจอดไว้เนี่ยได้ปะเนี่ย
เออขึ้นขึ้นรถก่อนมานี่ก่อนขึ้นรถก่อน
ไม่รถไม่ไม่กูถามมึงอยู่มึงใจเย็นดิมึงอย่าให้กูทำนู่นทำนี่
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
กูถามกูถาม
อย่าถามอย่าถามมากขึ้นมา
ไอ้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้มึงทำไมมึงดุกับลุงจังวะนี่
ขึ้น ขึ้นมาอย่าถามมาก
กูนี่พ่อมึงนะไอ้หนุ่ม
ขึ้นมาขึ้นมาถามมาก ขึ้นทางนู้น
กูขึ้นไม่ได้ไอ้หนุ่ม
ขึ้นทางนู้น
เปิดวันนี้แหละ
ตอนไหนตอนเที่ยงปะ
ไปไปรถสีส้มไปรถสีส้ม
ประมาณนั้นแหละ
โอ้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มจะ
แค่นี้ก็ไม่ได้เข้ามาตอนที่เปิด
ลุงจะถามว่ารถจอดไว้ที่ได้แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าโรงพยาบาลเนี่ย
นี่ก็เพิ่งเข้า
ไปรถส้มก่อนได้หมดแหละ
เพิ่งเปิดคอม
ไปรถสีส้มไปรถสีส้ม
รถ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 ส้มไหนอ่ะ อันนี้มึงมึงคุยกับใครเนี่ยไอ้หนุ่ม
นี่
คุยกับลุงหรือเปล่า
มาเว้ย
เออนั่งเงียบๆไปก่อนนะ
อะไร นี้เออ
คุยกับคนขับรถอยู่
เกมแคส
อย่าเพิ่งด่าลุงดิเออ
เลยเหรอ
มึงนี่ดุจังเลยนี่ปากมึงมีหมาไว้หรือเปล่าเลยไอ้หนุ่มเอ้ย
เออใจเย็นใจเย็น
เออมัน ต้องเข้า
นั่งเงียบๆคนขับใช้สมาธิ
เต็มอย่างเดียวปะวะ
หมอเป็ดหมอเป็ด อ่ะมาแล้ว นี่นี่นี่
โอ้รถหมอสวยจังเลยเว้ยแรงปะเนี่ย
ไป ไปขึ้นรถ
เอ้ยไม่อยากนั่งหน้าอยากนั่งหลังอ่ะ
เรื่องมากนั่งไป
ทำไมมันต้องให้ลุงนั่งหน้าด้วยวะ
อย่าเรื่องมากไหม
ลุงแค่ถามว่าทำไมต้องให้ลุงนั่งหน้าด้วยอยากนั่งหลังไม่ได้หรือไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมไม่ได้อ่ะ
เขาให้นั่งหน้าก็นั่งหน้าไปเถอะ
ตามจริงมันต้องมานั่งหน้านะคุยกับคนขับเนี่ยกูต้องนั่งหลังนะไอ้หนุ่ม
ไหนหัวใจ
เป็นไรอะไม่เหนื่อยทำงานเหนื่อยเหรอ
ไหนลุงลุงทำอะไร
ลุงจะถามว่าตำแหน่งหมอเริ่มต้นมันตำแหน่งแบบ ทำอะไรบ้างเผื่อลุงอยากจะมาสมัครงานราชการ
อ่านักเรียนไงนักเรียนแพทย์ไงลุงสนใจปะล่ะ
อ๋อนักเรียนแพทย์เหรอนักเรียนแพทย์ทำงานเยอะไหมอะ
แต่ลุงแก่เกินจะเป็นนักเรียนแล้วอ่ะ
ไอ้หนุ่มมึงเคยได้ยินคำนี้หรือเปล่าว่าไม่มีใครแก่เกินเรียนนะไอ้หนุ่ม
อุบ้าไม่เคยได้ยินเลยเนี่ย
มึงก็ต้องได้ยินแล้ววันนี้แหละกูพูดให้มึงฟังแล้วเนี่ย
สรุปว่า ลุงอยากเป็นหมอว่าไง
ก็มาถามไว้ก่อนก็คือตอนนี้ลุงจะหางานทำเพื่อซื้อโทรศัพท์ลุงติดต่อใครไม่ได้
อ๋อจนว่างั้น
เออกูจนมึงจะเรียกกูว่าไอ้จนก็ได้กูไม่ว่า แต่แค่อยากมาถามเฉยๆว่าเงินเดือนหมอมันดีไหมเริ่มต้นทำงานตำแหน่งอะไร
แล้ว แล้ว แล้วลุง ลุงจะมาเป็นหมอเพื่อลุงจะซื้อโทรศัพท์แล้วลุงไม่มีโทรศัพท์ลุงจะเป็นหมอได้ไงเวลาเคสมา
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือเผื่อมีโทรศัพท์ไว้แล้วแบบทำงานบางลุงไม่อยากทำงานทำงานเดียวแบบไปตลอดมันน่าเบื่อไงก็อยากไปเปลี่ยนบรรยากาศทำงานบ้างก็เลยมาถามหมอไว้ก่อนว่าเออเริ่มต้นเนี่ยมันตำแหน่งอะไรเงินเดือนดีไหมเผื่อลุงสนใจมาทำหมอ
อ่า อ่า
กูพูดมานี่ได้ยินหรือเปล่า
เออได้ยิน
เออ นั่นแหละเลยจะมาถามว่าเงินเดือนมันดีไหมเริ่มต้นแบบนักเรียนแพทย์เลยเนี่ยเริ่มต้นเลยอ่ะ
นะ
หูมึงตึงเหรอไอ้หนุ่ม
ก็ ก็ดีก็ได้อยู่
เท่าไหร่อ่ะประมาณเท่าไหร่อ่ะ อันนี้มึงตำแหน่งอะไรเนี่ยยังยังไม่เคยถามตำแหน่งเลยอันนี้คุยกับตำแหน่งอะไรเนี่ยผอหรือไงหรือตำแหน่งไหน
ใครอะ
ก็มึงเนี่ยแหละกูคุยกับใครอะตอนเนี้ยเออ
ผมเหรอ ผมผู้ก่อตั้งโรงพยาบาล
ผู้ก่อตั้งอ๋อมึงเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเหรอ
ผมเป็นซีอีโอโรงพยาบาลเนี่ย
อ๋อมึงเป็นซี อี โอเหรอไอ้หนุ่ม
ใช่
โอ้หน้าตาไม่น่าเป็นซี อี โอหน้าตาเหมือนเป็นโจรมากกว่า ไอ้หนุ่มมึงชื่ออะไรที่อะไรนะ ลืมละ
หยอยหยอย
หมอยโอเคเออจำได้ละ จำได้แล้วจำได้ละ
หมอสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ้าว นี่ใครครับผม
ลุงลุงลุงชื่อแดง
แดงใกล้อ๋อลุงแดงใกล้อ๋อ
อะไรนะอะไรนะพูดดังๆหน่อย
ดีว่าดีว่าดี ว่าดีคุณแดงลุงแดง
อ๋อสวัสดีโอ้ยไอไอไอหนุ่มอันนี้อันนี้ช่างปะเนี่ยช่างปะนี่
ครับครับผมผมเป็นช่างครับผมเป็น
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อชื่อโมโนครับโมโน
ช่างชื่อโมโนเหรอ
ครับครับ
โอ้อันนี้สภาพมึงไม่น่าเหมือนช่างหรอไอ้หนุ่มเว้ยเหมือนโจรว่ะมาเริ่มแรกนี่ลุงตกใจหมดเลย
พอดีผมไปพ่นสีรถมาฮะลุง
อะไรนะ
พอดีผมไป
อ๋อพ่นพ่นสีอ๋อตกใจตอนแรกลุงได้ยินหูฝาดหูแว่ว
พ่นพ่นพ่นสีรถ ใช่พอดีต้องใส่หน้ากากครับ
แต่ลุงหูแว่วว่าได้ยินไปไปปล้นมาไปปล้นสีมาตกใจเลย
ครับ
โอ้ยช่างช่างช่างมีคนเดียวปะนี่เมืองนี้นี่
ก็มีอยู่สองคนนะลุง
โอ้
แต่ว่าไม่รู้อีกคนนึงไปไหนไปแล้วลุงไม่แน่ใจ
อ๋อโอ้รถ รถช่างแม่งเฟี้ยวฟ้าวมากเลยว่ะ นี่เหมือนใครดีลุงพยายามหาอาชีพอยู่ตอนนี้
ครับครับครับช่างก็ว่างนะลุงมาเป็นช่างเปล่า
ไอ้ช่างไหนไอ้หนุ่มมาคุยกับลุงหน่อยดิไอ้ส่วนตัวส่วนตัวลุงอยากถามทุกคนที่ทำงานหน่วยงานเลยว่าเงินเดือนมันดีไหมมาคุยอีกฝั่งหนึ่งหน่อย
เอ่อเงินเรื่องเงินเดือนก็เอ่อเรื่องสวัสดิการเอ่อเดี๋ยวลุงก็ไปนั่งดูใน Discord เนาะเขาจะแจ้งไว้อยู่นะฮะส่วนเรื่องเรื่องหน่วยงานเขาจะเป็นความลับส่วนบุคคลนะลุง
อ๋อได้ อ๋อแต่ว่าเขารับคนแก่ใช่ไหมลุงอายุแบบ
รับรับรับ
อายุแก่แล้วอ่ะเออมันอาจจะทำงานอะไรช้าหน่อยบางครั้งอ่ะ ลุงอาจจะต้องเรียนรู้สักพักหนึ่งเลย แต่ว่า ตอนนี้เองมีตังค์เขาติดตัวเท่าไหร่วะไอ้หนุ่ม
เอ่อตอนนี้ผมมีอยู่ห้าร้อยลุง
โอ้ ไม่ต่างกับลุงเลยมีมือถือยังมีมือถือยัง
ว่าจะไปซื้อก็ยังไม่มีตังค์เลยลุงเอ้ย
เออ เอ้ยเนี่ยอะไรเนี่ยลุงลุงพยายามแบบ ถามคนนู้นคนนี้ที่มีงานทำอยู่ว่าเอ้ยไปทำอะไรดีลุงจะหางานซื้อโทรศัพท์ในตอนนี้เนี่ยติดต่อใครไม่ได้เหมือนต่างด้าวเลยตอนเนี้ย
สวัสดีครับหมอทุกคน
นี่ครับช่าง
ดีครับ
อ่า หมอชุดนี้นี่มาด้วยกันหมดเลยใช่ไหมผม
แต่งชุดนี้นึกว่ามาจาก จะไปรบที่ไหนกันสักอย่าง
อ๋อพอดีผมไปฉีดอะไรฮะพ่นสีรถมาผมก็เลยต้องใส่หน้ากากผม
อ๋อ
อ๋อ
เลย
หัวขาวหัวขาวเมื่อกี้ที่นั่งรถมาด้วยกันชื่ออะไรยังไม่ได้แนะนำตัวกันเลย
เรียกขวัญก็ได้ครับ
อะไรนะครับ
ขวัญครับ
ขวัญใช่ไหมโอเคลุงลุงลุงชื่อแดงดีที่รู้จักไอ้หนุ่ม
หมอขวัญ
A few moments later.
เอ้า
ไงจ๊ะหนูรูบี้
หนูเป็นหมอแล้วลุง
เอาไม่ลุงทำไมทำไมลุงยังไม่ได้เป็นหมอเลยไม่หนูเป็นเป็นหมอเร็วจัง
ไป ไปสมัครค่ะหมออยู่ข้างในอ่ะ
<coughs> สมัครแล้วลุงลุงไปคุยกับไอ้เจ้าของโรงพยาบาลมันมันกวนส้นตีนลุงอ่ะ มาบอกว่าลุงแก่เกินจะทำงานไหวเหรอ
ที่นี่เขารับหมอหนุ่มๆเลยหมอแก่ว่าเขาอยากจะรับเลย
อ้าวเนี่ย
ลุงแก่เกินจะเป็นนักเรียนแล้วอ่ะ
หนูว่าก็เป็นอย่างนั้นนะลุง
เอาแต่ลุงลุงอยากลองทำงานแบบข้าราชการดูบ้างไงเขาบอกข้าราชการเดี๋ยวนี้เงินเดือนดี
ลองเลยลุง
ไอ้รูบี้รูบี้เองเองได้เป็นตำแหน่งอะไรก่อนวะ
ไอ ไม่รู้ว่ะยังไม่ได้ดูเลย
ไอ้ไอ้หมอยไอ้หมอยทำไมทำไมเด็กคนนั้นเขาได้เป็นหมอแล้วอ่ะทำไมลุงยังไม่ได้เป็นอ่ะลุงเมื่อกี้ลุงมาถามเยอะแยะ
แก่ขนาดนี้ยังจะเป็นหมออีกเหรอ
อ้าว
เอาเนี่ยลุงมันพูดกับลุงดิ ก็ให้โอกาสคนแก่ได้เรียนรู้งานหน่อย
อยาก อยาก โอ๊ย อยากเป็นว่างั้น
ก็ยาก็ยาแต่ว่า ตอนนี้เดี๋ยวลุงต้องไปทำงานก่อนว่าเดี๋ยวซื้อโทรศัพท์อะไรได้ก่อนติดติดต่อได้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาคุยอีกที
อ่า โอเค เบอร์ผมหนึ่งสามสี่โทรมาได้ตลอดเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงได้
ถ้ามารับก็คือไม่อยู่
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาก่อนเดี๋ยวค่อยมาถามอีกทีนึงไอ้
เออยังไม่ได้ซื้อเลยจ้ะโทรศัพท์
อืม
ก็เออไงเนี่ยตอนนี้จะไป
อยู่ดีๆโดนล้วงกระเป๋าเฉยเลยจ้ะ
ตอนตอนแรกอะจำได้ว่าลุงเข้ามาเมืองเนี้ย
ก็บอกอย่าใส่กระเป๋าใหญ่
เข้ามาเมืองเนี้ยมีโทรศัพท์อยู่
อ่ะโดนล้วงกระเป๋าเลยจ้ะ
เข้ามาอีกสักพักหนึ่งเอาโทรศัพท์กูหายโอชิบหายเลย
โดนล้วงเป๋าอะเด้อ
น่าจะสิโดนล้วงกระเป๋าต้องสองรอบแน่
เมืองนี้โจรเยอะเนี่ยตำรวจมีไหมเนี่ยอยากอยากรู้จริงๆเลย
ชวนชม ยังไม่มีตำรวจเลย
อันนี้ตำรวจเหรอ
เนี่ยโอ้ยแย่แย่แย่ไม่ได้ตัวมันเยอะขนาดนี้
ไอ้ ให้ลุงลองเป็นตำรวจดูไหมไอ้หนุ่ม เดี๋ยวลุงจะทำการจับผู้ร้ายเอง
อะไรนะ อย่าเลยลุง
ทำไมอ่ะ
ลุงเป็นหมอดีแล้ว
อ่าทำไงดีอะรถ <laughs> ช่างไปไหนอะจ๊ะ
ช่างเอาเมื่อกี้ช่างมันอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้ไม่ขอเบอร์ช่างไว้เหรอ
ขอเบอร์อะไรโทรศัพท์ไม่มีจะโดนล้วงกระเป๋าเนี่ย
รูบี้รูบี้
ว่าไงจ๊ะลุง
เห็นโจป่ะเห็นโจป่ะน้องลุงอ่ะ
ไม่เห็นจ้ะพอดีว่ารีบมามาเป็น
อ๋อเดี๋ยวลุงมาเดี๋ยวลุงมา
มามาสมัครหมอใช่ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยว
เอานี่ไงมันอยู่นี่มันอยู่นี่ ไอ้โจ โจ ได้ยินกูไหม
อ้าวว่าไงพี่แดง
ทำอะไรอยู่วะกินกินขนมเลย
กินกินข้าวพี่
กินข้าวอ๋อเอ้ยโจโจกูว่ากูจะไปทำงานอะมึงไปไปกับกูไหมไปกับกูไหม
ได้ได้ถ้างั้นพี่ไปรับผมที่กลาดวะล่ะไปรถพี่ก็ได้
เนี่ย เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขับรถให้แกแล้วกันเนี่ยพี่ว่าพี่จะลองไปทำเหมืองดูก่อนว่าตอนนี้พี่ต้องหาการเงินมาซื้อซื้อไอ้นี่ก่อนซื้อโทรศัพท์ก่อน
หยอยหยอย หยอยหยอย
กรุณาเรียกผมว่าหมอหย่อยครับ
บ้า เนี่ยดูมันดูมัน
หมอหยอยหมอหยอย
มันเล่นลิ้นไอ้โจมึงเคลียร์เองนะ
หมอหยอยเนี่ยอันนี้อันนี้พี่พี่ผมเองชื่อ
คุณอย่ามาเรียกผมว่าหย่อยนะครับ
พี่แดง
คุณต้องเรียกผมว่าคุณหมอหย่อยครับ
เพื่อนกัน เฮ้ยมึงบ้ายศบ้าตำแหน่งแบบไหนวะ
คุณอย่ามาเรียกผมอย่างนี้นะครับผมผมเป็นหมอนะครับ
ขนาด ขนาดลุงไปถามมันว่าจะลองสมัครหมอมันยังด่าลุงว่าไอ้แก่เลยทำงานไม่ค่อยได้ มึงดูไอ้โจ เขาบอกว่าเมืองนี้
ที่ตลาดอะ
มันยังไม่มี
อะไรนะ
ตำรวจเลยว่ะโจ
คนถามที่ตลาดว่ากินข้าวตรงไหน
เออเดี๋ยวผมว่าผมจะไปเป็นตำรวจเนี่ยหมอเป็ด
มึงเนี่ยนะเป็นตำรวจ
สนใจ จะไป
โจกูให้มึงพูดใหม่กูให้มึงพูดใหม่มึงเนี่ยนะเป็นเป็นตำรวจ
ว่าไงนะ
ก็
อย่าตีกันเย็น
เป็นก่อนไง
โอ้โจมึงมั่นใจในตัวมึงเองมากนะมึงจะเป็นตำรวจได้เนี่ย
แต่ไม่ไม่เก่งหรอก เน้นเน้นเทา
อ่าตรงที่เบิกรถอะ
โอ้ย ถ้ามึงเป็นตำรวจได้กูกูเป็นนายกได้แล้ววะ
ๆขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วก็ให้มากิน
เอ
แดง
ตรงนี้ ให้มากินตรงนี้ก็
อ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรชื่ออะไรไอ้นี่ใคร
เอ้า
เอ่อผมผมฮานครับผม
เนี่ย
มึงมาไงเนี่ยหาน
ฮาน ฮานโซโลเหรอ
ฮานหลิวครับฮานหลิว
อ๋อฮันหลิว
เอ้า เข้าเมืองมาไม่บอกไม่กล่าวไอ้หานมาไง
เออ อันนี้เพื่อนมึงเหรอโจ
เพื่อนกูเพื่อนกูเนี่ย
โอ้ทำไมเพื่อนมึงหน้าเด็กจังเลยวะเด็กกว่ามึงเยอะเลยเนี่ย
เพื่อนสนิทกันเอาเขาดูแลตัวเองไงมึงเหมือนมึงอะดูนี่
เอากูแก่แล้วกูพี่มึงนะ
ดำ เหงือกแล้วเนี่ย
กูพี่มึงนะ มึงพูดอย่างกับกูเป็นน้องมึง
เฮ้ย ใครบ้างวะเนี่ย
ลุงลุงลุงชื่อแดงจ้ะลุงชื่อแดงหรืออีกชื่อนึงเรียกว่าอาจารย์แดงเป็นพี่ของไอ้โจมัน
ไอ้แดง
จานแดงเหรอ
เออไอ้แดง
ใช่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 ใครดูคลิปลุงเปล่าใครดูคลิปลุงเปล่า
แดงที่ ที่กูที่กูเคยเล่าให้มึงฟังไงที่เป็นไอ้ คนสอนกีตาร์ แล้วมันไปลงคลิปใน YouTube แล้วมันดังเปรี้ยงป้างอ่ะ
อ๋อ
ไอ้อะไรไอ้รถเบนซ์สีดำปลาดุกปลาดุกแล้วไอ้ดับเบิ้ลหี
เฮ้ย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 มึงมึงก็ไม่ต้องไปพูดเยอะอะไรขนาดนั้นก็ได้
เออตัวนั้นแหละ เอา
บางเรื่องมึงก็ไม่ต้องพูดก็ได้นะมึงพูดแค่ว่ากูเป็นแค่อาจารย์สอนก็พอ
คลิปนี้ทำให้มึงโด่งมึงดังเลยนะจากคนที่ไม่รู้จักก็โอ้เข้ามาดูมึงเยอะเลยสอนธรรมะน่ะ
เออ เออกูรู้ว่าคลิปนั้นทำให้กูโด่งดังแต่บางทีเนี่ยมึงก็ไม่ต้องพูดหมดก็ได้ให้เขารู้เองพูดอย่างเงี้ยก็หาเดี๋ยวเขาก็หาว่าไปพูดโม้โอ้อวดให้คนอื่นเขาอีก
ไอ้และไอ้หุ่นรองเสื้อสองตัวนั้นมึงยังอยู่ปะวะแดง
อะไรนะ
ไอ้หุ่นสองตัวนั้นยังอยู่ปะวะ
โอ้กูจัดไปแล้วกูจัดไปแล้ว
<laughs> ตัด
จัดจนหักเลยไอ้แดงกูต้องหาใหม่แล้วว่ะ
เจาะ เจาะรู้
จัดจัดจนหักเลยอะ
เฮ้ยซื้อโทรศัพท์ยังอะฮัน
ไปไปกดเงินที่ไหนวะ
มึงมีตังค์ซื้อโทรศัพท์เอาเอางี้ก่อนดีกว่ามึงมีตังค์ซื้อโทรศัพท์หรือเปล่าไอ้ฮาน
ไงมึงก็ไปกดใน ธนาคารอยู่นั่นน่ะ
มึงให้มันซื้อโทรศัพท์เนี่ยมึงถามมันก่อนดิมันมีตังค์หรือยังน่ะ
ตู้ เอทีเอ็ม มันมีเข้าเมืองมา มันต้องมีติดตัวอยู่แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่อะมันไม่มีมาเมืองได้ไง มันต้องมีค่าเดินทางไง
เอาก็ไม่แน่หรอกมันอาจจะหมดไปกับค่าเดินทางก็ได้มึงคิดหรือว่าค่าเดินทางเมืองนี้มันถูกนะฮะมึงดูสิขนาดเอารถไปเก็บยังเสียตั้งร้อยหนึ่ง นี่ถ้าสิบคันมันก็ได้พันหนึ่งแล้วนะ เนี่ยเจ้าของกาลาดเนี่ย
เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้มันมีอะไรแอปหนึ่งเป็นรูปนกมันคืออะไรวะโจ
Twitter ไง
อะไรคือ Twitter
ไม่เคยเล่นหรอ
ไม่ไม่ไม่เคยไม่เคยอะไรคือ Twitter
Twitter คือแชทที่เราไว้คุยกันไงกับคนทั้งเมืองอะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้คือถ้ากูโพสอะไรลงไปนี่มันก็ เห็นหมดทั้งเมืองเลยใช่ปะ
ใช่ เห็นทุกคน
มันมันต้องทำไงอะ
นี่แหละเวลาเวลาจะแชร์คลิปเล่นกีตาร์ก็ลงตรงนี้
อ๋อ
เออ แชร์คลิปสอนธรรมะมึงอะ ไอ้แดง
เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูลอง sample sample ก่อน
ได้ไหมได้ไหม
เป็นไงมันขึ้นไหมขึ้นไหม
ขึ้นขึ้นขึ้น แทงกีตาร์ สุดยอดเลยวะ
ขายของขายของขายของเผื่อแบบมีคนสนใจ
ชื่อมึงนี่โอ้โหแบบรู้เลยนะว่าใครเล่นนะ
ขายของขายของขายของ ไม่ชอบตั้งชื่ออะไรให้มันเยอะตั้งชื่อง่ายๆคนจะได้รู้คนจะได้รู้ว่าใครโพสใครโพส